สวัสดีครับ ผมเอกมาเตอร์กลับมาพบผมอีกเช่นเคยวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด ครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันจันทร์นะ เย็นๆวันจันทร์แบบนี้ ก็เป็นช่วงถามตอบราคาเหรียญกระสาบนะและก็ธนแล้วก็ธนบัตรนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่มาร่วมพูดคุยกันนะฮะ ก็มีคนถามมาเยอะครับ ก็พยายามตอบไม่ทันนะฮะบางทีก็ล่าช้าไปหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะข้อความแรกครับจากคุณ ปุ๊ก คุณปุ๊กนะฮะขอเรียกว่าปุ๊กแล้วกันครับ นะฮะผมมีเหรียญห้าบาทพศสี่หนึ่งสี่สองสามเอ็ดนะฮะไม่รู้มีราคาหรือเปล่า ปีสี่หนึ่งกับสี่สองยังไม่มีราคานะครับ ส่วนปีสามสิบเอ็ดนะถ้าด้านหลังเป็นเรือสุพรรณหงส์มีราคาอยู่หนึ่งร้อยบาทครับพอผลิตมาแค่ สองล้านสี่แสนเหรียญเท่านั้นเอง อ่าฮะก็ขอบคุณคุณปุ๊กครับมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ อ่าฮะข้อความต่อมาจากคุณลังเพชรฤทธิ์นะฮะน่าจะประมาณนั้นนะครับพี่ครับสมเด็จ พระเทพรัตน์พระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหนึ่งบาทห้าธันวาสองพันห้าร้อยยี่สิบ ติดต่อเบอร์ผมได้ต้องการอ่าก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ อ่าฮะข้อความต่อมาครับจากคุณเจสิน ที อาร์ เอส นะฮะคนนี้ก็พูดคุยกันบ่อยครับขอบคุณครับที่ให้ความรู้เช่นกันครับผม ข้อความต่อมาครับจากคุณบุ๊กทิ้งไว้กลางทางผมเข้าใจพี่ครับราคาไม่สำคัญเท่าคุณค่าทางจิตใจ แล้วก็วงเล็บผมอายุสิบห้าปีอย่าพูดว่าพี่นะครั้งต่อไปนะ อ่าครับขอบคุณมากครับน้องบุ๊กทิ้งไว้กลางทาง อ่าฮะจากคุณสงกรานต์มลิจันทร์ผมมีเหรียญลูปีสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า หนึ่งสตางค์ราคาเท่าไหร่ครับมีหนึ่งเหรียญสนใจแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ อ่าใครสนใจก็ติดต่อพี่เขาได้ เดี๋ยวนี้ผมไม่ทราบราคาจริงๆครับก็ขอโทษคุณสงกรานต์มลิจันทร์ด้วยนะครับ อ่าข้อความต่อมาครับจากคุณสมประสงค์บัวโรยอ่าฮะผมมีเหรียญห้าสิบสตางค์ ปีสองพันห้าร้อยราคาเท่าไหร่ครับ คนมุ่งหน้ากันไปที่เหรียญสลึงนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับถ้าเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ก็ยังไม่เป็นที่นิยมครับพอผลิตมาถึง สี่ร้อยสามสิบเก้าล้านเหรียญ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะเหรียญห้าสิบสตางค์ปีนี้แหละนะฮะแต่ขนาดจะพอๆกับเหรียญบาททั่วไป จะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าไม่ได้ถูกมาใช้หมุนเวียนไอ้ตัวนั้นจะมีราคาพอสมควร แต่เราไม่ได้เห็นหรอก ไม่รู้ว่ามีกี่เหรียญกันแน่ยังไม่เปิดเผยออกมา อ่าฮะคุณพุทธเมนบอกว่ามีเหรียญสตางค์เยอะแยะรุ่นปี สองพันห้าร้อย ก็มีเหรียญสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ และชุดเหรียญที่ระลึกด้วยค่ะเหรียญรอหกก็มีค่ะพศสองพันสี่ร้อยหกสิบค่ะสนใจโทรสอบถามได้แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ครับ อ่าฮะขอบคุณคุณพุทธเมนครับผม อ่าฮะข้อความต่อมาจากคุณ กุ้งกำกุ้งกำในประมาณนั้นแหละครับเหรียญบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบมีราคาไหม อืมก็ยังไม่มีราคานะครับขอบคุณคุณกุ้งกำนะฮะมาร่วมพูดคุยกัน ข้อความต่อมาครับจากคุณธนาทิพย์แสงอ่อนมีเหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเสียนไม่กลับราคาเท่าไหร่ครับมีราคาสิบบาทครับ อ่าฮะอีกจากคุณกุ้งกำคนเดิมครับมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์พศสองพันห้าร้อยมีอยู่หนึ่งเหรียญแต่หอกไม่ตรงกลางพอพานจะมีราคาไหม อ่าฮะราคาไม่มีนะคะแต่ถ้ามีหอกตรงกลางพอพานก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาท อ่าฮะมีเซียนเขาประกาศทาง Facebook ว่ารับซื้อเหรียญนี้ สามหมื่น บาท เฉพาะเขาคนเดียวนะที่รับซื้อ สามหมื่น คนอื่นจะไม่คนอื่นอาจจะไม่รับซื้อก็ได้ สามหมื่น บาท อ่าฮะข้อความต่อมาจากคุณบิ๊กจีขอขอบคุณครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับราคาเหรียญอ่าฮะเช่นกันครับขอบคุณมากๆครับที่มาร่วมพูดคุยกันคุณเบลจีอ่าฮะโทษทีครับเมื่อกี้อ่านผิดคุณเบลจีนะ อ่าฮะข้อความต่อมาครับจากคุณยมมีคำชอบครับมีสาระน่ารู้ดีครับอ่าเช่นกันครับผมคุณยมมีคำ อ่าฮะจากคุณสมกี คุณสมเกียรติเผือกผุดนะฮะเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยมีเหรียญ มีเสียนเล็กกับเสียนใหญ่ครับอย่างละเหรียญสนใจลองดูได้ครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับทิ้งเบอร์ไว้ด้วยใครสนใจครับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยมีเสียนเล็กกับเสียนใหญ่อ่ะฮะคุณสมเกียรติเผือกผุดอ่ะฮะ อ่าต่อมาครับจากคุณแซมฉันกับน้องซุงอ่าฮะ ฉันกับน้อง งงครับอ่าฮะนี่คือชื่อนะ <laughs> เหรียญแรกนาขวัญปีสิบห้า ราคาเท่าไหร่เอ่ยอยากรู้จัง อ่าฮะเหรียญแรกนาขวัญปีสิบห้าเหรียญนี้ก็เป็นที่นิยมแล้วนะครับราคาก็อยู่หลักพันอ่าฮะอาจจะถึง สองพัน บาท เอาละครับเพื่อนครับก็หมดเวลาลงแล้วฮะเจอกันใหม่วันหลังนะมาพูดคุยกันทุกวันแบบนี้ครับผมก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะมีเวลาก็จะตอบให้ก็จะมาตอบทุกวันเนี่ยครับ นะฮะก่อนอื่นก็ขอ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 บคุณเพื่อนๆทุกคนนะมาร่วมพูดคุยกันเป็นสีสัน นะผมเอ็กมาสเตอร์ครับสวัสดีครับ ข้อความต่อมาครับจากคุณเทสิน ที อาร์ เอส นะฮะคนนี้ก็พูดคุยกันบ่อยครับขอบคุณครับที่ให้ความรู้เช่นกันครับผม ข้อความต่อมาครับจากคุณบุ๊กทิ้งไว้กลางทางผมเข้าใจพี่ครับราคาไม่สำคัญเท่าคุณค่าทางจิตใจ แล้วก็วงเล็บผมอายุสิบห้าปีอย่าพูดว่าพี่นะครั้งต่อไปนะ อ่าครับขอบคุณมากครับน้องบุ๊กทิ้งไว้กลางทาง อ่าฮะจากคุณสงกรานต์มลิจันทร์ผมมีเหรียญลูปีสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า หนึ่งสตางค์ราคาเท่าไหร่ครับมีหนึ่งเหรียญสนใจแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ อ่าฮะใครสนใจก็ติดต่อพี่เขาได้ เดี๋ยวนี้ผมไม่ทราบราคาจริงๆครับก็ขอโทษคุณสงกรานต์มลิจันทร์ด้วยนะครับ อ่าข้อความต่อมาครับจากคุณสมประสงค์บัวโรยอ่าฮะผมมีเหรียญห้าสิบสตางค์ ปีสองพันห้าร้อยราคาเท่าไหร่ครับ คนมุ่งหน้ากันไปที่เหรียญสลึงนะครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์นะครับถ้าเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ก็ยังไม่เป็นที่นิยมครับพอผลิตมาถึง สี่ร้อยสามสิบเก้าล้านเหรียญ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะเหรียญห้าสิบสตางค์ปีนี้แหละนะฮะแต่ขนาดจะพอๆกับเหรียญบาททั่วไป จะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าไม่ได้ถูกมาใช้หมุนเวียนไอ้ตัวนั้นจะมีราคาพอสมควร แต่เราไม่ได้เห็นหรอก ไม่รู้ว่ามีกี่เหรียญกันแน่ยังไม่เปิดเผยออกมา อ่าฮะคุณพุทธเมนบอกว่ามีเหรียญสตางค์เยอะแยะรุ่นปีสองพันห้าร้อย ก็มีเหรียญสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ และชุดเหรียญที่ระลึกด้วยค่ะเหรียญรอหกก็มีค่ะพศสองพันสี่ร้อยหกสิบค่ะสนใจโทรสอบถามได้แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ครับ อ่าฮะขอบคุณคุณพุทธเมนครับผม อ่าฮะข้อความต่อมาจากคุณ กุ้งกำกุ้งกำในประมาณนั้นแหละครับเหรียญบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบมีราคาไหม อืมก็ยังไม่มีราคานะครับขอบคุณคุณกุ้งกำนะฮะมาร่วมพูดคุยกัน ข้อความต่อมาครับจากคุณธนาทิพย์แสงอ่อนมีเหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเสียนไม่กลับราคาเท่าไหร่ครับมีราคาสิบบาทครับ อ่าฮะอีกจากคุณกุ้งกำคนเดิมครับมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์พศสองพันห้าร้อยมีอยู่หนึ่งเหรียญแต่หอกไม่ตรงกลางพอพานจะมีราคาไหม อ่าฮะราคาไม่มีนะคะแต่ถ้ามีหอกตรงกลางพอพานก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาท อ่าฮะมีเซียนเขาประกาศทาง เฟซบุ๊ก ว่ารับซื้อเหรียญนี้ สามหมื่น บาท เฉพาะเขาคนเดียวนะที่รับซื้อ สามหมื่น คนอื่นจะไม่คนอื่นอาจจะไม่รับซื้อก็ได้ สามหมื่น บาท อ่าฮะข้อความต่อมาจากคุณบิ๊กจีขอขอบคุณครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับราคาเหรียญอ่าฮะเช่นกันครับขอบคุณมากๆครับที่มาร่วมพูดคุยกันคุณเบลจีอ่าฮะโทษทีครับเมื่อกี้อ่านผิดคุณเบลจีนะ อ่าฮะข้อความต่อมาครับจากคุณยมมีคำชอบครับมีสาระน่ารู้ดีครับอ่าเช่นกันครับผมคุณยมมีคำ อ่าฮะจากคุณสมกี คุณสมเกียรติเผือกผุดนะฮะเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยมีเหรียญ มีเศียรเล็กกับเศียรใหญ่ครับอย่างละเหรียญสนใจลองดูได้ครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับทิ้งเบอร์ไว้ด้วยใครสนใจครับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยมีเศียรเล็กกับเศียรใหญ่อ่ะฮะคุณสมเกียรติ เผือกผุดนะฮะ อ่าฮะต่อมาครับจากคุณแซมฉันกับน้องซุงอ่าฮะ ฉันกับน้อง งงครับอ่าฮะนี่คือชื่อนะ <laughs> เหรียญแรกนาขวัญปีสิบห้า ราคาเท่าไหร่เอ่ยอยากรู้จัง อ่าฮะเหรียญแรกนาขวัญปีสิบห้าเหรียญนี้ก็เป็นที่นิยมแล้วนะครับราคาก็อยู่หลักพันอ่าฮะอาจจะถึง สองพัน บาท เอาละครับเพื่อนครับก็หมดเวลาลงแล้วฮะเจอกันใหม่วันหลังนะมาพูดคุยกันทุกวันแบบนี้ครับผมก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะมีเวลาก็จะตอบให้ก็จะมาตอบทุกวันเนี่ยครับ นะฮะก่อนอื่นก็ขอบขอขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะมาร่วมพูดคุยกันเป็นสีสัน นะผมเอ็กมาสเตอร์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเอกมาเตอร์กลับมาพบผมอีกเช่นเคยวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด ครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันจันทร์นะ เย็นๆวันจันทร์แบบนี้ ก็เป็นช่วงถามตอบราคาเหรียญกษาปณ์นะ และก็ธนแล้วก็ธนบัตรนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่มาร่วมพูดคุยกันนะฮะ ก็มีคนถามมาเยอะครับ ก็พยายามตอบไม่ทันนะฮะบางทีก็ล่าช้าไปหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะข้อความแรกครับจากคุณ ปุ๊ก คุณปุ๊กนะฮะขอเรียกว่าปุ๊กแล้วกันครับ นะฮะผมมีเหรียญห้าบาทพศสี่หนึ่งสี่สองสามเอ็ดนะฮะไม่รู้มีราคาหรือเปล่า ปีสี่หนึ่งกับสี่สองยังไม่มีราคานะครับ ส่วนปีสามสิบเอ็ดนะถ้าด้านหลังเป็นเรือสุพรรณหงส์มีราคาอยู่หนึ่งร้อยบาทครับพอผลิตมาแค่ฮะสองล้านสี่แสนเหรียญเท่านั้นเอง อ่าฮะก็ขอบคุณคุณปุ๊กครับมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ อ่าฮะข้อความต่อมาจากคุณลังเพชรฤทธิ์นะฮะน่าจะประมาณนั้นนะครับพี่ครับสมเด็จ พระเทพรัตน์พระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหนึ่งบาทห้าธันวาสองพันห้าร้อยยี่สิบ ติดต่อเบอร์ผมได้ต้องการอ่าก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ อ่าฮะ